สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับลูกสาวหล่าอยากไปอยู่ท่งนา Channel นะจ๊ะ มื้อนี้อีหล่าก็พาพี่พาน้องมากินตามกระแส ไข่ฮ้างฮัง หรือว่าไข่เวียด ไข่ลูกเป็ดนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อจ้ะ ผักเครื่องเคียงกะมีผักแพว มีกระถิน มีแตงกวาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีกระเทียมโทน น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ เฮ็ดเอง น้ำลายแตกมาเด้อจ้ะ แล้วก็มีพริกเกลือกับพริกไทย เขาให้ เขาแถมมา แล้วก็มีบักนาว มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน บ่เว้าหลายมันสิแสบท้องนะจ้ะ กินคลอโรฟิลล์ก่อน มาจ้ะ มากินนำกันเลย อันนี้ก็จะบ่เป็นโตเด้อจ้ะเด้อ อันที่ว่าเป็นโต แกะออกแล้ว อันนี้บ่เป็นโต ลงมาโตหนึ่ง กรุบกรุบ เป็นตาแซ่บ กระเทียมโทน ผักแพว เขาบอกว่ากินกับผักแพวมันเข้ากัน เข้ากันอีหลีเลยจ้ะ เขาเอิ้นไข่ไซง่อนหรือว่าไข่ฮ้างฮังบ้านเฮาแหละค่ะ ก็เป็นไข่เป็ดนะจ๊ะ มันจะมีแบบลูกนะคะ แต่ว่าไม่กินลูก จะกินแบบนี้ ตักน้ำจิ้มราดลงไป แล้วก็โมมเลย ราดลงไป แล้วก็โมมเลย ผู้ใดบ่เคยกิน ไปลองเบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับคนมักนะจ๊ะ สำหรับคนชอบนะจ๊ะ ถ้าคนไม่ชอบ ไม่ต้องกินนะจ๊ะ มันจะแขยงค่ะ โอเคบ่ค่ะ อยากกินมาโดนละ สิลองกับพริกเกลือ แต่ว่าลองกับพริกเกลือแล้วก็บีบบักนาว ลองจ้ะ เปะลงไป แล้วก็หาดน้ำบักนาว โมม ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เคยลองกิน ไปลองเบิ่ง แซ่บอีหลี สิบตาเห็นไม่เท่ากับลองเอง แม่นอีหลีจ้ะ พริกเกลือ อันนี้กับน้ำบักนาว อันที่เป็นขาวๆ มันก็สิกึดๆ นั่นแหละ เมื่อยข้างกันไป มาจ้ะ ลองอีกหน่อยหนึ่ง ใส่กระเทียมลงไปนะจ๊ะ มาจ้ะ โหมเลยจ้ะ อื้อหือ ถ้าผู้ใดมักแบบเป็นโต มันก็สิมีเป็นโตนะจ๊ะ แต่ว่าแบบเนี้ย ไข่แดงมันแซ่บ ไข่ขาวมันก็จะแข็งๆ ถ้าผู้ใดมักแบบเป็นโต ก็บ่ต้องแกะแบบโตออกนะจ๊ะ อีหล่าแกะออก เพราะอีหล่าอยากกินแบบนี้กับแบบนี้ ไปเริ่มมึงจ้ะ ไม่เสียหาย แต่มันอร่อย อันไข่ อันนี้มันเมื่อยคางกับไต <laughs> แยกออกก่อน เอาบ่นี่ จุ่มลงไป จุ่มลงไปแบบนี้นะคะ เฮ้ย ผมก็ได้ แล้วก็หม่งเลยนะจ๊ะ หม่งเลยก็แซ่บเลยจ้ะ ผักกระเฉด แล่นไปเก็บอยู่ข้างฮั้วมาแป๊บนึง อันนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ ว่า ลองเองเท่านั้นนะจ๊ะเนาะ จะสิฮู้นะจ๊ะ ไปซื้อมาลองโลด อีหล่าบ่ได้ขายดอก เห็นไหม ไข่แดง มันจะหนึบๆ อร่อย แต่อันนี้มันจะออกกรุบๆ ไข่ขาวนะจ๊ะ แล้วกินกับกระเทียมโทน กินกับผักแพว ไปซื้อโลด มันเป็นตาขายดีแท้ๆ บางคนก็ว่า หากินอิหยังแต่แนวแปลกๆ มันบ่แปลกหรอกจ้ะ ผู้เฒ่าแฮ่งห้ามจ้ะ ผู้เฒ่าอยู่บ้าน ผู้เฒ่าอยู่บ้านบอกว่า โอ๊ย อย่าไปหากินเด้อ ไข่ไก่ฮ้างๆ มันบ่ดี เขาว่า ผู้เฒ่าว่า แม่นบ่จ้ะ อันนั้นมันสมัยก่อน สมัยนี้ 2021 อันใดว่าแซ่บ กินโลด ตำเอง น้ำจิ้ม ต้มเอง แกะเอง กินเอง นักเลงพอ เดี๋ยว ลองกินกับพริกเกลืออีก แล้วสิว่าบ่เชื่อ เปะลงไปจังซี่ เปะลงไปจังซี่ พริกเกลือเนี่ย พริกเกลือกับพริกไทย เกลือกับพริกไทย แล้วก็ ไว้ อ้าว บีบมะนาว หั่นลงไป ทีนี้กะหมูไม่ได้ แข็ง น่าจะตาเหลือก แข็งแฮง เพราะว่ามันกรุบๆ สมัยนั้นจ้ะ เกลือพริกไทย น้ำจิ้มซีฟู้ด ไข่เค็มข้น เป็นของที่เข้ากันหมดเลยจ้ะ ผักแพว แล้ว กินอวดกินอ้างเชื่อใจ หลังไมค์เหมือนเดิมจ้ะ กว่าจะกินฮอดเบิดนี่ วะ นั่งเบิ่งอีหล่ากินจนจบบ่ หน่วยหนึ่ง หน่วยสุดท้าย ไปนะจ๊ะ เอาไหนดีนะ เอานี้ดีกว่า ไข่ตะงอนตะงอน ออนซอน บุ่มลงไป ให้เรากินมาแล้วค่ะ ให้เรากินข้าวมาแล้ว จบ ถ้าผู้ใดพ้อ ถ้าผู้ใดพ้อคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อีหล่าแน่เนาะจ้าเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้อีหล่าก็ขอตัวไปก่อนนะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ